เราก็อาศัยการเฝ้าสังเกตความสบาย ความสบายที่มันมีจำนวนมากขึ้น เราอยากจะให้มันสบายมากขึ้น เราหาสิ่งเสริมให้เกิดความสบายมากขึ้นนะ และความเพลินก็ก่อให้เกิดความคิด ความคิดก็ก่อให้เกิดความหลงเนี่ย บางทีหลงนิดเดียวเนี่ย มันก็เป็นเหตุให้ทำอะไรผิดพลาดเยอะแยะ หลงคิดไปนิดเดียว ไปชนอันนั้นล้ม ไปชนนี้แตก หลงคิดนิดเดียวเอาไปแตะอันนั้นล้ม อะไรทำนองเนี้ย ถ้าเราไม่สังเกตไม่ย้อนสอนนะ สมมติเราไปมือไปจับอะไรเกิดมันล้มปิ้งขึ้นมาเนี่ย เราต้องลำดับใหม่ เอ๊ะ เมื่อกี้เราคิดอะไรอยู่หรือเปล่า มือมันไปโดยไม่รู้ตัว ย้อนสอนบ่อยๆ พอย้อนสอนเห็น อ๋อ เมื่อกี้หลงคิดไปนิดเดียว มือไปจับมันคว่ำไปเลย ซึ่งมาเป็นบ่อยมากเรื่องพวกนี้นะ แต่ว่าหลังจากที่เราปฏิบัติแล้วนี่มันเริ่มย้อนสอน พอเริ่มย้อนสอนบ่อยๆ เริ่ม เริ่มเกิดการระวังนะ เกิดการระวังสังวรมากขึ้น ยิ่ง ยิ่งสิ่งเหล่านี้ยิ่งสังเกตเห็นข้อเท็จจริงมากขึ้นเท่าไหร่นะ มันยิ่งเกิดการระมัดระวัง คือในการระมัดระวังนี้เราไม่ใช่กลัวผิด แต่เราต้องการรู้สาเหตุของมันจริงๆอ่ะ เพราะอะไรมันถึงเป็นอย่างนั้นบ่อยๆเนี่ย มันเป็นสักสิบครั้ง ถ้าเราดูมันทันหลายครั้งเนี่ย ไอ้ตัวผิดพลาดก็จะลดลงมาโดยลำดับ ยิ่งตัวผิดพลาดเราน้อยลงเท่าไหร่เนี่ย จิตใจของเราก็จะโปร่งเบา ไม่ค่อยมีอะไรเศร้าหมองนะ แต่ถ้าเราผิดบ่อยๆ แล้วก็ซ้ำซากบ่อยๆ จิตใจเราก็เพิ่มความเศร้าหมอง เพิ่ม guilty อะไรไป เพิ่มความรู้สึกผิดอะไรมากขึ้น ทำให้จิตเราเศร้าหมอง แต่พอเราเริ่มแก้ไขข้อผิดพลาดบกพร่องนี้บ่อยเข้าบ่อยเข้าจิตของเราเริ่มราบเรียบ ไม่ค่อยมีอะไรมาห่อหุ้มคุมเกาะให้ให้ลำบากนะ มันเรื่องการฝึกตัวเองเนี่ย มันเป็นศิลปะที่ขั้นสูงนะ เป็น เป็นศิลปะขั้นสูง เพราะฉะนั้นการฝึกตนเองทั้งกายก็ดีทั้งใจก็ดีน่าทำ เรื่องการฝึกโยคะ ฝึกไทเก๊ก สิ่งหนึ่งที่มาฝึกแล้วไม่ค่อยประสบความสำเร็จคือไทเก๊กเนี่ย เราจะไม่มีเชื้อมีสายไม่มีวาสนาทางนี้ ฝึกหลายครั้งนะ แต่ไม่ประสบความสำเร็จจริงๆ บันทึกวิดีโอมาเปิดซีดีมา มันไปแล้วไม่ ไม่ smooth เลย แต่ฝึกโยคะนี่เท่าไหร่เท่ากันนั่นแหละ ความสนุก เพราะนั้นเองคนไหนที่มีเป็นศิลปะโดยนิสัยเนี่ยถือว่าเป็นคนโชคดีนะ มีความสุขได้ง่าย มีหาความสุขรอบๆดูอะไรก็เป็นศิลปะงดงามเนี่ยนะ แต่ว่าคนที่ไม่มีศิลปะในจิตใจเลยค่อนข้างจะ วาสนา พัฒนายากหน่อยดูอะไรก็มัน ไม่สวยไม่งามขวางหูขวางตาไปหมดนะก็ให้เกิดอารมณ์เสียได้ง่าย แต่คนที่มีศิลปะอยู่ในใจดูอะไรก็สวยงามไปหมดนะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราสร้างกุศลจิตมาเยอะ ก็ให้ทำให้วาสนาเราสร้างอกุศลจิตมาเยอะๆ ศิลปะก็หายไปจากอารมณ์ของเรา อารมณ์ของเราก็จะเต็มไปด้วยความ อยากความหงุดหงิดความเศร้าหมอง ความคิดความปรุงแต่งความลังเลวิตกกังวลอะไรจะมาด้วยกัน ดังนั้นเองก็ถ้าเป็นไปได้เราพยายาม ฝึกฝนเรื่องเหล่านี้ให้ บ่อยๆ ศิลปะในการลุก ศิลปะในการนั่ง ศิลปะกับสติเนี่ยมักจะไปด้วยกันง่าย ศิลปะนี่เราจัดนู่นจัดนี่บรรจง ในการบรรจงสร้างบรรจงทำมันก็เป็นศิลปะในตัวของมัน ดังนั้นมันในตัวศิลปะมันเป็นตัวรวมทั้งสติทั้งสมาธิ ทั้งปัญญาลงไป แต่ที่มันเป็นฝ่าย เขาเรียกว่าอะไร ฝ่ายโสภณเจตสิกที่มอง เห็น ถ้ามันมีอุปทานอยู่ก็ไปยึดติดในความสวยงาม กับว่าเป็นอุปสรรคได้ในแง่ของปฏิบัติ นะความสวยงาม เพราะในคาถา สังวรสูตรว่า มารย่อมรังควานผู้ที่ตามเห็นอารมณ์ว่างาม ไม่สำรวมแล้วในอินทรีย์ทั้งหลาย ไม่รู้ประมาณในการบริโภค มี ความเพียรอันเลวคือขี้เกียจ ความเพียรอันเลวคือขี้เกียจ เกียจคร้านแล้ว มารย่อมรบกวนบุคคลคนนั้น มารย่อมไม่รบกวนบุคคลผู้ตามเห็นอารมณ์ว่าไม่งาม สำรวมแล้วในอินทรีย์ทั้งหลาย รู้ประมาณในการบริโภค มีความเพียรอันปรารภแล้วนั่นแหละ ว่า อ้าวแถวที่สี่พร้อมกันทั้งหมดเลย